สวัสดีค่ะพี่คิว
ครับผมเมื่อกี้สายหลุดไปนิดนึงครับผม
อ๋อสายหลุดใช่ไหม
ครับครับ
ได้เลยมาดูเซตกันดีกว่า
ครับ
ยังไงยังไงดีจ๊ะ
วันนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างผันผวนนิดนึงนะครับเพราะว่า
อืม
วันพฤหัสที่จะถึงเนี่ยมันจะมีตัวเลข CPI ของสหรัฐอยู่นะครับก็
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ยังยืนเขียวได้นะแต่ว่าเรียกว่าบวกนิดนึงนิดหน่อยนะครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าตัวเลข CPI สหรัฐเนี่ยออกมาสูงกว่าคาดหรือว่าสูงมากๆเนี่ยมันจะเป็น ปัจจัยกดดันให้เฟดเนี่ย เรียกว่าจะผ่อนเรียกว่าจะลดวงเงิน QE ลงนะครับคือตัวเลข
อืม
CPI เนี่ยจะบ่งบอกถึงเงินเฟ้อนะครับถ้าเฟ้อเยอะๆเนี่ยจะไม่ค่อยดี นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายตัวที่ขึ้นนะ
อืม
คือหลักๆเลยจะเห็นว่าเป็นกลุ่ม opening play
อ๋อ
นะครับ พวก โรงแรมอย่างตัว
อะฮะ
SHR อะไรอย่างนี้ที่เคยแนะนำไป
อ๋อเคยแนะนำไว้นี่
ใช่ไหม
<laughs> มาแล้วเหรอ
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่สัปดาห์ที่แล้ว
นะครับพวก CPN CRC
อืม ค่ะ
เนาะก็เป็นกลุ่ม reopening play ที่ปรับตัวขึ้นแล้วก็จะเห็นว่าคือที่ค่อนข้างแข็งๆเลยก็จะมีกลุ่มสายการบินก็ดีนะครับสายการบินก็ยังแข็งอยู่แล้วก็ตัวทั้ง AAV ทั้ง BA เลย
อืม
นะครับ นอกนั้นก็วันนี้กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นนะครับ
ค่ะ ท่องเที่ยวเด่นเนาะอย่างงี้แล้วถ้าท่องเที่ยวเลือกสักตัวหนึ่ง
ใช่ก็มีท่องเที่ยวกับถ่านหินก็จะเป็นบ้านปูอันนี้บ้านปูก็บวกขึ้นมาเยอะมันก็ market cap ใหญ่เนื่องจากว่าราคาถ่านหินเนี่ยมันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
มีถ่านหินแล้วก็มีพวกยางนะครับ
โอ้เนอเนาะ
ที่ค่อนข้างโดดเด่นใช่ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้ว STA เนี่ยก็เด่นแต่ว่าบังเอิญ
หือ
STGT เนี่ยมันเป็นโดนโควิดไปรอบก่อนเนาะแล้วก็ราคาถุงมือ
อ๋อ
นะตอนเนี้ย มันเรียกว่าราคามันลงนะครับมันก็เป็นปัจจัยกดดันตัว STGT
อืม
แล้ว STA เนี่ยมันดันไปถือ STGT ด้วยนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยเรียกว่าค่อนข้าง underperform กับตัวอื่น
อือฮึ โอ
ครับ
เคเอาล่ะแล้วแบบนี้พรุ่งนี้มองกรอบดัชนีไว้ยังไงบ้างคะ
กรอบใช่ไหมครับเรามองว่า sideway นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารอวันพฤหัส
ไซด์เวย์เนาะ อืม
นะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ย มันมีตัวเลขเยอะพอวันพฤหัสเนี่ยประกาศปุ๊บ15 16ก็จะมีประชุมเฟด
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าตัวเลขมันออกมาเยอะกว่าที่คาดเนี่ยก็มีโอกาสที่เฟดเนี่ยในการประชุมสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีการ
อืม
ปรับลดวงเงิน QE ลงนะครับ
อืมโอเคถ้าอย่างงั้นอะฮะ
กรอบเราให้ไว้ที่แนวรับหลักๆก็ 1,600นะครับก็ต้องยืนให้ได้เนาะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ไฮเดิมเนี่ยมัน test มา 2-3 วันแล้วมันไม่เคยผ่านนะครับ
อืม
1627นะครับ
1627
1627ก็คือน่าจะ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยสักพักหนึ่งรอตัวเลขเหมือนพฤหัส
อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นขอหุ้นที่ทางด้านบล.โกเบกแนะนำนิดนึงสิคะมีตัวไหนเด่น
จริงๆเรายังแนะนำกลุ่ม reopening play อยู่นะครับ
ๆอืม
แต่ว่าเดี๋ยวขอดูตัวที่มันขึ้นมาน้อยกว่าคนอื่นนิดนึงเนาะ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าบางตัวมันขึ้นมาเยอะเกินไปอย่างมิ้นเนี่ยมิ้นก็โอเคนะครับมิ้นยังไม่ขึ้น
อ่าฮะ มิ้นท์เนาะ อ่า
ใช่ มิ้นยังขึ้นไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็ แนวต้านของมิ้นเนี่ย อยู่ที่ 33.25 มิ้นต้องบอกว่ามันดีทั้งตัว
ค่ะ
reopening play ในประเทศด้วยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยที่บอกว่าโรงแรมเขาอยู่ที่ ฝั่งยุโรปนะครับก็ได้ทั้งผลบวกทั้งสองทางเลย
ค่ะ
นะครับจะคล้ายๆกับตัว HSR HSR ก็มีในประเทศและก็ต่างประเทศแต่ว่า HSR จะเป็นตัวเล็กกว่า
อืม
นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 33.25 นะครับแนวรับอยู่ที่ 31 ครับ
ค่ะ โอเค
ครับผม
ตัวเดียวเนาะ มิ้นท์ มิ้นท์
เดี๋ยวมีตัวหนึ่งเดี๋ยวหาให้แป๊บนึงนะครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆมีถามเข้ามาว่าช่วงนี้ซื้อตัวไหนดีอ่า
เพราะว่า ช่วง อย่างที่บอกว่าคือ แต่ว่าต้อง เข้าใจนิดนึงว่างบ Q2 เนี่ยกลุ่มพวกนี้มันออกมาไม่ดีหรอกเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
โควิดมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษายนเนอะก็เข้าตั้งแต่ต้น
อืม
Q2 ยังไงก็กระทบแต่ว่า น่าจะเป็น bottom แล้วสำหรับ Q2 นะครับ
ค่ะ โอเค
จริงๆ AWC ก็สวยนะครับ
ว้าว AWC เหรอ
AWC เนี่ยวันก่อนเนี่ยมันขึ้นไปเทส5บาทคือตัวนี้ต้อง ไอ้นี่นิดนึงระวังนิดนึงตรง5บาทเนี่ย มันไม่ค่อยผ่านมาหลายรอบแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผ่านเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำเป็น follow buy ที่5บาท
โอเค
ถ้าผ่านแล้วยืนได้ค่อยซื้อนะครับ
ได้ค่ะ
แนวรับก็อยู่ที่4บาท90นะครับ 4บาท
4 บาท 90
84นะครับ
โอเค อ่ะ แค่นี้พอแหละหุ้นน่ะ จะได้แบบมอนิเตอร์ได้แค่ 2 ตัวเนาะ มิ้นท์กับ AWC นะจ๊ะ
ครับผม
พี่คิว แล้วถ้าเป็น TFEX ล่ะคะ
ทีเฟกก็คล้ายๆภาพคล้ายๆกับเซ็ตเลยนะครับขึ้นไปแล้วก็
อืม
เรียกว่า พักตัวมาประมาณ3วันแหละนะครับก็อาจจะต้องรออีกนิดหนึ่งนะครับแนวต้านจะมีกรอบอยู่ที่เป็นไฮเดิมนะครับที่เคยทำไว้ที่18ขอโทษนะครับ985นะครับแนวรับก็คือ955นะครับ
ค่ะ อือฮึ 985 ค่ะ
แต่ว่า มองว่าน่าจะยังไซด์เวย์ในกรอบแคบอาจจะเป็นกรอบแคบๆก็คือ980กับ9955นะครับ
อืม โอเคค่ะ ไปต่อกันที่ทองคำเลยจ้า
นะครับ ทองคำวันนี้ก็ลงนะครับวันก่อนเนี่ยมันมีวันที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐเนี่ยเรียกว่ามันออกมาต่ำคาด
ค่ะ อือฮึ
วันที่3แล้วมันก็ลงแรงแล้วมันก็ rebound กลับขึ้นมา
ค่ะ
นะครับก็น่าจะยัง sideway สักนิดนึงถ้าเกิดว่าตัวเลขวันพฤหัส ออกมานะครับ CPI หน่อยออกมาสูงกว่า
อืม
คาดหรือว่าออกมาสูงเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะทำให้ทองเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับเม็ดเงินอาจจะไหลไปสินทรัพย์ปลอดภัยมากกว่านะครับแล้วตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะลงนะครับต้านแรกนะครับอยู่ที่1916นะครับก็มีโอกาส
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เบรกต้านนี้นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1880นะครับ
ค่ะ 1880อืม
ครับผม
โอเคได้เลยพี่คิวค่ะครบถ้วนเลยขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับพี่คิววัชเรนทร์ จงยรรยงด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่ๆนัก